ขอให้อร่อย
ขายหมูกรอบมาอีกแล้วนะคะ พี่อาร์ต อยากถ่ายรูปไหมคะ นี่ค่ะ หนูอยากถ่ายรูปด้วย อย่าดิ้น
แถวแล้วไม่นานไม่นาน แมนยูมาแล้ว
ขายลูกชิ้นนะคะ
วันนี้ชนะ2-1 โอ้ let's go แล้วแมนยูได้เต็ด
สาเกเชื่อมค่ะ
ยี่ ยี่จ๋า ยี่ ยี่มาอะไร หนูมาอะไร หนูมาอะไรวันนี้ ฮะ เหรอ เยอะแยะ
อันนี้เมี่ยง อ๋อ เมี่ยงหนองคาย
นี่เป็นตากินเนี่ยเนาะตัวใจ
แหนมเนือง
ตัว140 บาท
ซื้อแหนมเนืองไปชุดหนึ่ง
เนี่ย หนองคาย
ซื้อแหนมเนืองหนองคายค่ะ มาขายที่วันนี้ที่เซ็นทรัลนะคะ
อะไรยัง
ซื้อของหม่ำของจตุรงค์จุ
จะลง
ปลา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  อะไรก็ปลาของอะไรนะ ปลาส้มอ่ะ ปลาล่าปลาส้ม
ส้มนะ200 บาทเจ้า ครับ ครับ
เอาปลาส้มหนึ่งชุดค่ะ
200 บาทครับ ปลาส้มนะครับ
จีเร็ว ครับ ไป
เอาปลาหมึก
เดี๋ยวค่อยเอา
ฮะ กดกัน
จะทำให้ด้วนก่อน
ยายแววมา รับหมดจ้ะแต่นัดกันอยึดเซ็นทรัลก็เลยมาก็คนมาหลายแท้ที่แท้อ่ะเมื่อนี้อันดารามาขายของ
ได้นะจ๊ะ รับอะไรดีจ๊ะ
ของกินเยอะแยะค่ะ กินเยอะมากเลย อ่ะ ตะเวียนออกไปทางซ้ายกัน กุ้ยช่ายทอด กุ้ยช่ายปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะสด
สวัสดีครับไปได้ทำได้นะครับ
ปลาสลิด อาหารสด ทะเลดอง
ได้ค่ะร้อยเดียวร้อยเดียวเลยค่ะ
อันนี้ก็หมูกรอบเหมือนกันค่ะ กรอบเฮียป่อง หมูกรอบคุณชายจะอยู่ท้าย
หมูย่างเมืองตรังไหมคะ
อันนี้เฮียออฟ
กรอบนะจ๊ะลูกค้า
เฮียออฟ เฮียออฟหมูย่างเมืองตรัง อันนี้เป็นหมูย่าง
หมูดาราเวอร์พี่ออฟดูหมูดารา
ตามปู่นะคะอย่าปวดแขน นี่กับหมูกรอบกันนะหมูกรอบล้วนๆนี่หมูกรอบค่ะ หา โอ้นี่มีข้าวหลามด้วย ซื้อข้าวหลาม ของซองเป็ดย่าง ไอจีจะเอา ตัวแดงไอ้ปูมันม่วง โกบัญญาโกบัญญากิ
100
โอเคค่ะ
เต็มอยู่ตรงไหนเดี๋ยวก่อนได้เลยจ้า
ส้มโอ
สวัสดีครับผู้ได้ถามได้ครับ
ส้มโอทับทิมสยาม
สมบูรณ์หวานด้านนี้เลยครับทุกคนได้เลยครับ ดีไหมครับไม่ดีบ้างซ้ำบ้างไม่ซ้ำนะ
นี่ขนมจีน ขนมจีนน้ำยาปู ปูกินไหม
ข้าวผัดปูไหมสองกล่อง150เลยจ้ะ
เลือกเอา อ่ะแล้ว อันนี้โต ขนมเบื้องลูกแม่สมจิต น่ากินมากเลยค่ะ ไปละไปละไปละ ปู่กับหลานไปละ ครับ โอ้โหอันนี้หล่นอะไรอ่ะ หล่นปูม้าน้ำพริกไข่ปู
หล่นเนื้อปูน้ำพริกไข่ปูค่ะ
น่าอร่อยมาก ลูกชิ้นด้วย จี้อยู่ไหนเนาะ จี้อยู่ไหนเนาะ จี้ซื้ออะไรคะ
เอาเปลี่ยนเอาเป็นกล่องเลยค่ะ เอาขนมจีบสังขยาเลยเนาะ
อันนี้นะพี่นะ
ค่ะ
นะคะ คนสวย เวทจะเอาแบบนี้นะคะ เวทอยากลอง
เจ๊เอาอะไรนะเมื่อกี้
เอาโรตีค่ะ
ไก่ ไก่หรือชีส
เอาไข่ ไข่ค่ะ
ไข่นะ
แล้วได้ปลาส้มจักกะบุ๋มจ้ะ
นะครับ นะฮะ ยินดีให้บริการปลาร้าทอด ปลาส้มทอด วันนี้มีไซส์ 150
ว้าว มีไซส์ 150 มาให้ชาวเชียงรายด้วย
มานะคะ
ปกติจะเป็นไซส์ 200 นะ
จ้ะ
นมสดเปล่านี่คือคนก่อนนะเจ้า ความหวานมันจะติดขอบๆ เนี่ยเจ้า ค่ะ เอามีน้ำผึ้งเจ้า
ไอจีกินนมสดนะคะ ปู่เพิ่นก็หิวข้าวหยังบ่ฮู้ กินขนมปังกับกาแฟเหรอ ร้านกาแฟขี้ชะมด เพิ่นกาแฟขี้ชะมด แต่มันชื่อร้านหยังบ่ฮู้
เขาบอกให้คนก่อน
จีกินนมสดค่ะ
เขาบอกให้คนก่อน
จีได้กินไข่มุกหรือยังคะ ไอจีกินไข่มุกก่อนค่ะ นมสดไข่มุกนะคะ ร้านกาแฟขี้ชะมด ลาคลิปให้ย่าหน่อยค่ะ คลิปนี้ไอจีขอลาแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ